สวัสดีครับ คุณธีรนพ คุณอยู่ คุณไปเรียนหนังสือนี่คุณอยู่ชั้นอะไรแล้วครับ
ป.1/7
ป.1/7แนะนำตัวเป็นภาษาไทยหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
ลูกเรื่องพี่ราง
ฮะ
ลูกเรื่องพี่ราง
ชื่อเด็กชายอะไรนะ
ลูกเรื่องพี่รางไง
อะไรนะ
ลูกเรื่องพี่ราง
นามสกุลเหรอ เอาไม่ชัดๆอีกที
ยกเนี่ยพี่ราง
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่อง แล้ว
พี่ราง
เคยมีแฟนมาแล้วกี่คนนะ ฮะ
ไม่รู้เลย
ไม่เคยมีแฟนเหรอ แล้วที่วันนั้นที่เคยมาซื้อขนมให้สาวคนนั้นอ่ะ ไม่ใช่แฟนกันเหรอ
ไม่เหรอ
มุตตาที่เคยซื้อขนมให้เขาอ่ะ
ไม่ใช่
เป็นเพื่อนกันหรือว่าแฟนกัน ฮะ
ไม่ตาละ
เออ เคยเป็นแฟนกันไหม
ไม่
ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยรู้จักเขา
ไม่เคยรู้จักเขาแล้วไปซื้อขนมให้เขาได้ไงอ่ะ ชอบเขาหรือเปล่า
เปล่า
ซื้อขนมให้เขานี่ต้องมีแบบว่าแอบชอบ นิดหน่อย ใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วทำไมต้องซื้อขนมให้เขาอ่ะ
ไม่ได้ซื้อขนมกินเอง
ไม่ที่เห็นวันนั้นซื้อขนมสองถุงแล้วก็ไปแบ่งให้มุตตะถุงหนึ่งด้วยอ่ะ
ไม่ใช่นั่นเหรอ
ฮะ
อะไรเหรอ
ที่ให้กินมุตตะด้วยไง ที่ขึ้นมาซื้อขนมวันนั้นอ่ะ
มาม่าเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ขนมหรือว่ามาม่าจำไม่ได้แล้ว แล้วตอนนี้อยู่บ้านนี่ ไม่ต้องเขียนการบ้านเหรอ
ผมกลับบ้านหมดแล้ว
หมดแล้ว
ต้องไปรับที่ครูอีก
อ๋อต้องไปเอาที่ครูใหม่ใช่ไหม อ๋อตอนนี้คือเขียนส่งให้ครูหมดแล้ว
เออแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ไปให้ส่ง
ฮะ
ให้ส่งที่ประจ
คือตอนนี้เขียนเสร็จแล้วแต่ว่าจะไปส่งวันจันทร์ อ๋อ
ำครูบอกว่าอย่างนั้น
ครูประจำชั้นชื่อครูอะไรอ่ะ ฮะ
ไม่รู้จักชื่อ
อ๋อทำไมไม่รู้จัก ต้องรู้จักด้วยนะครูประจำชั้นอ่ะ
อืม
ถ้าใครถามจะได้บอกเขาได้นะ ถ้าไปโรงเรียนวันจันทร์อ่ะ ถามด้วยนะว่าครูชื่ออะไร ได้ยินไหม
แต่ไม่กล้าพูด
เอาทำไมไม่กล้าพูดอ่ะครูเขาไม่ทำอะไรหรอก ก็ไปถามเขาดีว่าครูครับครูชื่ออะไรครับ เออแบบเนี้ย เนาะ โอเคไหม
โอเค
<laughs> ครูประจำชั้นนี่ผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงเนาะ น่ารักไหม
ไม่
<laughs> ทำไมอ่ะ ไม่สวยเหรอ
ไม่เคย
<laughs>
โมโหด้วยอะ
ฮะ อะไรนะ ฮะ
ครูโกรธด้วยอะ
ครูโกรธ โกรธใครอ่ะ
ไอ้คนนั้นเรื่องไงคือทำกับครูก็โกรธไง
ทำไมฮะนักเรียนทำอะไรครูถึงโกรธนะ
ไม่รู้ แค่ทาเสียงดังนิดหน่อยครูบอกว่า ยุบ
ไม่ไม่นักเรียนแบบว่าโซนมั่งเวลาเรียนแบบว่าเสียงดังไม่ตั้งใจเรียนแบบเนี้ยครูเลยโกรธหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะแต่มาปลุก เออ จำไม่ได้
จำไม่ได้
เลยไม่ถ้าทำไม่ได้ก็จะเลยครูก็จะปลุกไง
อ๋อก็นั่นไงต้องไปเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนไง
อืม
พอไม่ตั้งใจเรียนก็เขียน หนังสือไม่ได้อ่านหนังสือไม่ออก ครูก็โกรธดิถ้าอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อ่ะ ครูก็อยากให้เราอ่านหนังสือได้ เขียนหนังสือได้
อืม
แล้วไปนอนยกเท้าแบบนั้นทำไมเนี่ยนั่งดี
เออ
ๆหึ
อืม อืม
แล้วเคยมีคนมาชอบไหม
ไม่
นักเรียนผู้หญิงอ่ะ
ไม่
ไม่มีเหรอ ไม่ไม่ที่เขาแบบว่ามาชอบแบบว่าเออฉันชอบเธอนะแบบเนี้ย มีไหม
ไม่มี
แล้วแบบที่แล้วที่ธีรนกล่ะที่เคยบอกว่าเออที่ แบบว่าเคยแบบไปชอบใครแล้วเปล่า
อยาก
ต้องมีนะ สักคนดิมีไหม
ไม่มี
ไม่เคยมีเลยเหรอ ไม่ไม่ที่เคยเห็นบอกว่ามีแฟนชื่ออะไรนะ ฮะ
ผมไม่รู้จะช่างหรอ
ได้ยินเหมือนได้ยินอะว่าเคยมีแฟน แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ พินาราหรือเปล่า
ไม่ใช่ เอ๊ะ
ฮะ
ไม่ใช่นะ
โอเคโอเคเนี่ย บอกชื่ออีกทีนะแต่ว่าชื่ออะไรเมื่อกี้
คนนั้นเหรอ
ไม่ชื่อเราอ่ะชื่ออะไร
เรานก
ธีรนพนามสกุล
ยุเยื่อพี่หลัง
อะไรนะพูดช้าๆหน่อย
ยุยือพี่หลัง
อภิรันอะไรอ่ะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ยุยือพี่หลัง
ยุทธยิ่งอภิรัน
อืม
อ๋อใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ฟังตั้งหลายรอบแล้วเนี่ยเพิ่งฟังออกเนี่ย
โอเค
โอเคสวัสดีครับนาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ชื่อธีรนพครับเดี๋ยว
พี่เหลืองแล้วครับ
ถ้าใครอยากเป็นแฟนกับผมนี่ มาถามผมได้นะ
ว้า
<laughs>